สวัสดีครับ ผมนายศุภวิชญ์ บุตรพิถี sec หนึ่งครับ วันนี้จะมานำเสนอ การสำรวจครับในงานวิศวกรรมโยธา งานสำรวจคืออะไรนะครับ งานสำรวจหรือ Survey นะครับ คือการสำรวจเก็บข้อมูลเพื่อวางแผนกำหนดแนวทางการก่อสร้างครับ ต้องใช้เครื่องมือต่างๆในการสำรวจ เช่น กล้องสำรวจ เทปวัดระยะ หรือโซ่เป็นต้นครับ ซึ่งงานสำรวจถือเป็นพื้นฐานของงานก่อสร้างทุกชนิดเลยครับ วัตถุประสงค์ของงานสำรวจนะครับ หนึ่ง คือ สำรวจเพื่อต้องการทราบข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับตำแหน่งและทิศทางครับ สอง สำรวจก่อนปฏิบัติงานก่อสร้างทุกครั้ง เพื่อลดการผิดพลาดและปัญหาที่ตามมาในภายหลังครับ สาม การสำรวจพื้นที่เพื่อวางแผนการก่อสร้างนะครับ การเขียนแผนที่ การวิเคราะห์ การใช้ประโยชน์ของที่ดินนะครับ การจัดสรรทรัพยากรธรรมชาติครับ หรือการหาที่ตั้งสำหรับโครงการพัฒนาต่างๆครับ การสำรวจขณะการก่อสร้างสำคัญอย่างไรนะครับ การสำรวจขณะการก่อสร้างเป็นขั้นตอนที่สำคัญในกระบวนการก่อสร้างครับ หรือโครงการก่อสร้างอื่นๆ เพื่อให้มั่นใจว่างานที่กำลังดำเนินอยู่ ตรงตามแผนและมีคุณภาพตามมาตรฐานที่กำหนดครับ นอกจากนี้การสำรวจยังช่วยสำรวจตรวจสอบได้ว่า เราจะมีปัญหาที่เกิดขึ้น หรือมีโอกาสในการแก้ไขก่อนที่จะดำเนินการผิดพลาดนะครับ และมีขั้นตอนที่เกี่ยวข้องกับการสำรวจขณะก่อสร้างดังนี้ หนึ่ง การตรวจสอบแผนการก่อสร้างครับ การตรวจสอบความถูกต้องของการแผนการก่อสร้างเป็นขั้นตอนแรกที่สำคัญครับ เพราะจะทำให้ทราบว่างานที่กำลังดำเนินอยู่ ตรงตามแผนหรือไม่ และมีการปฏิบัติตามขั้นตอนการก่อสร้างที่ถูกต้องตามขั้นตอนครับ สอง การบันทึกข้อมูล การทำบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับการสำรวจขณะก่อสร้างเพื่อในการติดตามงานและแก้ไขปัญหาเป็นไปอย่างรวดเร็วครับ สาม การประเมินคุณภาพ การประเมินคุณภาพของงานที่ดำเนินการจะช่วยให้เราทราบถึงความสมบูรณ์ของการสำรวจครับ ขณะการก่อสร้างบ้านหรือโครงการอื่นๆครับ ชนิดของงานสำรวจนะครับ หนึ่ง คือการสำรวจภูมิประเทศครับ เพื่อจัดทำแผนที่ภูมิประเทศโดยแสดงรายละเอียดของสภาพพื้นที่ เช่น หุบเขา ภูเขา แม่น้ำ ถนน และสิ่งก่อสร้างต่างๆครับ สอง การสำรวจแนวเส้นทาง เพื่อออกแบบและแนวางแนวเส้นทางสำหรับโครงโครงการก่อสร้างต่างๆครับ เช่น ถนน ทางรถไฟ ท่อส่งน้ำ หรือท่อก๊าซครับ สาม การสำรวจที่ดิน เพื่อแบ่งแยกหรือกำหนดขอบเขตของที่ดินสำหรับการซื้อขาย การพัฒนา หรือการก่อสร้างครับ สี่ การสำรวจแปลงเกษตร เพื่อวางแผนและจัดการพื้นที่การเกษตร เช่น ระบบชลประทาน การจัดการดิน และการเพาะปลูกครับ ห้า การสำรวจอุทกศาสตร์ครับ เพื่อวัดระดับน้ำลึกและลักษณะของพื้นท้องน้ำและในแม่น้ำทะเลสาบหรือทะเลครับ หก การสำรวจเหมืองแร่ เพื่อกำหนดตำแหน่งและปริมาณของแร่ธาตุที่สามารถขุดเจาะได้ และวางแผนการขุดเจาะครับ เจ็ด การสำรวจโครงสร้าง เพื่อประเมินสภาพและความแข็งแรงของโครงสร้างอาคาร สะพาน หรือโครงสร้างอื่นๆครับ แปด การสำรวจธรณีวิทยาครับ เพื่อศึกษาลักษณะและโครงสร้างของชั้นหิน และประเมินความเสี่ยงจากภัยพิบัติทางธรรมชาติต่างๆครับ เช่น แผ่นดินไหวหรือดินถล่ม โดยแต่ละชนิดของงานสำรวจมีความสำคัญและประโยชน์ที่แตกต่างกันออกไปครับ ตามวัตถุประสงค์ที่เราต้องการทำใช้ และการใช้ของการใช้งานของพื้นที่ที่เราทำการสำรวจครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในงานสำรวจนะครับ ก็จะมี หนึ่ง กล้องสำรวจ สอง กล้อง Total Station สาม จี พี เอส จี เอ็น เอส เอส Receiver ครับ สี่ ระดับน้ำ ห้า เครื่องวัดระยะด้วยแสงเลเซอร์ครับ หก เทปวัดระยะครับ เจ็ด โครงวัด แปด โดรน เก้า คอมพิวเตอร์และซอฟต์แวร์สำรวจครับ สิบ อุปกรณ์อื่นๆ เช่น ไม้สตาฟ ปริซึม หรือหมุดหลักครับ ประโยชน์และความสำคัญของการสำรวจนะครับ วิชาการสำรวจนะครับ เป็นวิทยาวิทยาการที่เก่าแก่ มีความจำเป็นต้องเกี่ยวข้องกับมนุษย์มาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ เริ่มตั้งแต่มีการจับจองที่ดิน การเป็นเจ้าของที่ดิน การกำหนดเขต การแบ่งแยกที่ดินออกเป็นแปลงๆนะครับ ตลอดจนคำนวณการคำนวณพื้นที่ของดิน เป็นต้น ในปัจจุบันการสำรวจได้เจริญก้าวหน้าครับ มีการนำมาใช้งานกว้างขวางมากขึ้น โดยเฉพาะงานทางด้านวิศวกรรมโยธานะครับ การสำรวจต้องเข้ามาเกี่ยวข้องกับงานเกือบทุกแขนงไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรืองานใหญ่ครับ เป็นงานบุกเบิกตั้งแต่เริ่มต้นโครงการ ซึ่งจะต้องมีการสำรวจอย่างต่อเนื่องจนเสร็จสิ้นโครงการนะครับ การสำรวจจึงมีความสำคัญมากๆครับ ต่อการที่นำเอาแผนที่และข้อมูลต่างๆที่ได้มาจากการสำรวจมาวางแผนงาน ออกแบบโครงการสร้างของงานนั้นๆ ให้ได้ถูกต้องสมบูรณ์ที่สุด โดยงานสำรวจนอกจากจะมีความสำคัญต่อด้านวิศวกรรมของพลเรือนแล้ว ยังมีความสำคัญต่อกิจกรรมทางทหาร ด้วยจะเห็นได้จากการจัดทำแผนที่ทหาร มีลักษณะแผนที่ที่จำเป็นต่อการใช้งานทางด้านแผนที่ยุทธศาสตร์และแผนที่ทั่วไปอีกด้วยครับ ขอบคุณครับ